พี่ใหญ่ เพื่อนเราเข้าไปในฐานแล้ว เราต้องตามไปช่วยนะ
ยังก่อน
ทำไมล่ะ
นายต้องรอ ดูนี่
อย่าเพิ่งตายนะเพื่อน
พวกเขาจะปลอดภัย
ๆอ่ะโอเค
โอ้ยเก็บหมดครับไปฉัน
อย่าอยู่เลยแก เรียบร้อยไหมเจ้าลำโพง
สบายมาก
กำลังเสริมถูกส่งไปแล้วเพื่อนอดทนไว้
เฮ้ยปืนฉันกว่าจะมานะพวกนาย
เล่นเอาเกือบไม่รอด
เจ็บหนักอยู่นะพวกนายเนี่ย อยู่นิ่งๆนะหัวกล่อง
ว้าวเยี่ยมเลย เหมือนเพิ่งออกจากโรงงานใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน ฉันก็อยากได้บ้างส่งมาเลย
ๆ ไม่มีทาง
แกอย่าเพิ่งใช้เลยเจ้าลำโพง ฉันไปก่อนนะ
รีบไปกันเถอะพวก
เอาไงงั้นนะโอ้ยฉันก็อยากได้นี่นะ รอด้วยสิ
พวกส้วมนี่มันเยอะจริง ๆ เลยนะ
เรียกศูนย์ส่งทหารเข้ามาได้
มี cameraman ตายอีกหนึ่ง
เดี๋ยวฉันดูแลแถวนี้เอง
เฮ้ย นี่นาย ยังไม่ได้อุปกรณ์เลยมี่ เอ้า นี่
อ่ะเออ ขอบคุณมากครับ
รีบใส่แล้วไปกันต่อได้แล้ว
ฮะไปต่อเลยเหรอ
ใช่แล้ว
มี cameraman ตายอีกหนึ่งคน